โทษนะ นี่ซันปะ
ใช่ ใครอะ
เราเชอ เรียนภาคเดียวกัน จำเราได้ปะ
เฮ้ย พวกมึง รู้จักเชอป่ะ
เชอไหนวะ เชอปางเหรอ มึงคงไม่ได้หมายถึงเชอที่เป็นเหรัญญิกภาคหรอกใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ เหรัญญิกภาคปะ
ใช่ ขอโทษนะที่ทักมาตอนนี้ แต่เราทักมาเพราะมีเรื่องจะคุยเกี่ยวกับสมัยตอนเรียน ซัน จำราตรีได้ปะ
ราตรีไหนวะ แล้วราตรีล่ะ รู้จักไหม จำไม่ได้อะ เชอมีอะไรก็ว่ามาเลยดีกว่า
เมื่อ3 เดือนก่อน เราเจอกายที่เป็นประธานรุ่น กายมาขอรายชื่อเพื่อนๆ บอกว่าจะส่งจดหมายมาชวนมางานเลี้ยงรุ่น
เชอ เป็นเหรัญญิกภาคใช่ไหม เราขอรายชื่อรุ่นเราหน่อยสิ
จะเอาไปทำไรล่ะ
ว่าจะชวนเพื่อนๆมางานเลี้ยงรุ่นน่ะ
ไม่แน่ใจนะว่าจะมีไฟล์ใบรายชื่อไหม เดี๋ยวถ้าเราหาเจอเราส่งเมลให้แล้วกัน
ขอบคุณมากนะเชอ
อืม ทำไมใบรายชื่อมันแปลกๆ เรากลับไปหาไฟล์ใบรายชื่อส่งให้กาย แต่ชื่อพวกเรามันสลับกันไปหมด พอเราส่งใบชื่อไปให้กาย อีกวัน กายก็ผูกคอตาย
เฮ้ย พวกมึง รู้ไหมว่าไอ้กายตายแล้ว
กายไหนวะ กายประธานรุ่น ไอ้กายบ้านรวยๆตัวสูงๆอ่ะนะ
เออ กายนั่นแหละ
มันผูกคอตายเมื่อ3 เดือนก่อน เหี้ย ทำไมวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ แต่ชีวิตมันดีสุดในรุ่นเราแล้วป่ะ
กูก็เพิ่งรู้เรื่องจากเมียไอ้หานเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ มึงไปเจอเมียไอ้หานได้ไง แล้วไอ้หานนี่ใครอ่ะ
มึงเคยสนใจใครด้วยนึกไง หานเป็นรองประธานรุ่นเรา เพื่อนกลุ่มไอ้กายนั่นแหละ อาทิตย์ที่แล้ว มันตกนั่งร้านตาย อ้าวเฮ้ย ตายอีกคนแล้วเหรอวะ เมียมันเป็นสถาปนิกบอกว่าวันนั้นมันเมา แล้วไปหาเมียที่ไซต์งาน แล้วตกลงมาตายอ่ะ
ฮาร์ท มึงยังไม่ตอบกูเลยนะ ว่ามึงไปเจอเมียไอ้หาญได้ไง
กูแค่อยากรู้อะไรหน่อยอะ เชอทักเฟซไอหานไป แต่เมียมันเป็นคนตอบ
ที่มึงอยากรู้ คือเรื่องที่เชอเล่าใช่ไหม
เรื่องอะไรวะ แล้วตกลงใครคือเชอ
มึงเงียบก่อนไอ้แทน
ที่มึงถามว่าเชอคือใคร เพราะเชอทักแชทมึงไปเหรอ
อืม
แต่กูไม่เชื่อรายชื่อนั้นหรอกนะ
รายชื่อเหี้ยอะไรวะ
มันไร้สาระหรือเปล่าวะ อยู่ดีๆ เชอก็มาบอกว่ากูอยู่ในรายชื่อคนตาย และคนต่อไปที่จะตายก็คือกู ตอนแรกๆ กูก็ไม่สบายใจ เพราะคนแรกในใบรายชื่อคือเอกาย คนที่สองคือเอหาน พวกมันตายตามลำดับจริงๆ จนมาถึงคนที่สามเนี่ยแหละ กูถึงวางใจ เคสของกายมันตั้งใจตาย ส่วนไอหานก็อุบัติเหตุ แต่เคสของหนิม หนิมไปเป็นเมียน้อยเสี่ย เลยถูกสาดน้ำกรด มันไม่น่าจะเกี่ยวกับคำสาปอะไรสักหน่อย เดี๋ยวมึง หนิมตายแล้วเหรอวะ เพื่อนตายไปตั้ง3 คน แล้วทำไมกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยวะ แล้วคำสาปเหี้ยอะไรอีก
มึงหุบปากก่อน คนที่สามคือใครนะ แล้วตายยังไง
คนที่สามคือหนิม หนิมคิวตี้ที่สวยๆ แล้วเคยกิ๊กกับแทนตอนปีหนึ่ง แต่มึงเทเขาไปหาดาวปีนั้น เหี้ย ตอกย้ำความเลวกูเข้าไป หนิมตายหลังจากไอ้กาย1 เดือน เพราะไปเป็นเมียน้อย เลยถูกเมียหลวงสาดน้ำกรด หนิมไปถึงโรงพยาบาลช้า ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็เลยตาย
มึงกับเชอเล่นตลกอะไรกันวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย อยู่ๆเชอมันก็ทักกูมา แล้วแม่งก็พูดไร้สาระเรื่องคำสาปใบรายชื่ออะไรของมันเนี่ยแหละ แล้วมันก็บอกว่ารายชื่อที่สี่คือกูเอง ไอเชอมันคิดว่าตัวเองเป็นใครวะ ยังอามีไลท์เหรอ อีกวัน กายก็ผูกคอตาย ซัน ยังอยู่ปะเนี่ย ตอบหน่อย นี่เรื่องสำคัญนะเว้ย
ไอ้ฮาร์ทเล่าให้ฟังแล้วนะ เรื่องใบรายชื่อนี่มันยังไงกันแน่วะ ใบรายชื่อมันคือยังไง คำสาปอะไร แล้วมันเกี่ยวกับเพื่อนๆที่ตายยังไง
ใบรายชื่อที่เราส่งให้กาย เป็นใบรายชื่อที่เราได้มาจากราตรี ซึ่งไอ้ใบรายชื่ออันนี้ มันไม่ใช่ใบรายชื่อทั้งรุ่นที่เรียงตามรหัสนักศึกษา แต่ใบนี้มันมีแค่10 คน ตอนแรกเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรหรอก จนเพื่อนๆตายเรียงกัน3 คน ตามลำดับในใบรายชื่ออันนั้น คนแรกคือกายผูกคอตาย คนที่สองคือไอหานตกนั่งร้าน คนที่สามคือหนิมโดนสาดน้ำกรด และชื่อต่อไปในไฟล์นั้นคือชื่อฮาร์ด เราไปเตือนฮาร์ดแล้ว แต่ฮาร์ดดูไม่เชื่อ แทนก็น่าจะไม่เชื่อเหมือนกัน
ขอโทษนะเชอ มันไร้สาระมากเลยอะ ไม่ใช่เราไม่ห่วงเพื่อนนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่ไอ้ฮาร์ทจะตายเพราะไฟล์ใบรายชื่อ นี่ไม่ใช่เดธโน้ต ใครจะเชื่อง่ายๆวะ
แต่ซัน สองชื่อสุดท้ายคือชื่อของเรากับแกว่ะ